ามร้อยแปด
เอา
อ่าตัวนี้สามแปดอัน
มันจะลดหายอยู่ดอกหาแสนสามมัน หมู่พวกกันมาเอาแต่ของขั้นเนาะ
เอาแล้วโทนี่ก็ได้
อันนั้น
เจ้าขั้นไหน โอ้ย ตัวดอกจะได้กากันมือเลย
สวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับแม่ เอฟ ซี วันนี้ว่าที่มาเป็นหมู่เพิ่นมาเห็นแล้วเป็นไงละบัดทีนี้เขาว่าแล้วอย่าพาเขามา
กิเลสตัณหาเกิดขึ้น
กิเลสกิเลสมันขึ้น พอเห็นเขาก็อยากได้คือกันเลยเนาะเปิด
คนพี่ท้องยุ่มยับบอลนี่
โว้ย สบายเลยแล้วนี่
เออ
บ่ต้องย่านบ่
เป็นถุงเป็นถุงลมเลยนั่น
เจ้า ใส่นี่นะ
เออ
ครับ
โอ้โหนี่นะ
เออนิ่ม
เอาแบบถุงลมก็ได้มันนิ่ม
นิ่ม
นั่นแหละเออ
ปั่นรถทั่วไปแล้ว
ครับ
เดี๋ยวกาก
หัวบัตรวันนี้เวลาเปลี่ยนถุงลมแต่ละอันแพงบ่นี่ครับ
กาก
โอ้บ่แพงดอกครับนั่นแหละ
แม่นบ่
แต่จริงอย่างมากแงบแล้วแล้วโต
ก็ อืม คันว่าเอาแหนบเฮ็ดเป็นแหนบครับแหนบมีอยู่แล้วซื้อมาไว้แล้วครับ
ท่านสมมุติว่าถามช่างก่อนว่าถุงลมกับแหนบอันใดดีกว่ากัน
ครับ อันใดดีกันถุงลมมันก็นิ่ม
นิ่ม
นั่นแหละเออ
มันนิ่ม
อืม
แต่มันก็มีข้อดีข้อด้อยต่างกันนั่นแหละครับแต่ว่า
อ๋อ นี่
แหนบแหนบเฮาส่วนหลายมันก็บ่ค่อยแตกเนาะ
อืม
บ่ค่อยหัก
บ่บ่เป็น
แต่ว่าอันนี้อันนี้คัน คันเข็นแต่สร้างมันก็บ่หักบ่แตก
สร้างมันก็บ่บ่หลาย
งามงาม
ครับนั่นแหละ
ตันเนาะ
ผู้ใดเอาคันนี้ตะเลื่อน
ของข่อยก็สิเอาคันนี้ข่อย
ก็คือมาเอา
บ่จะได้เนาะ
ก็ว่ามักสิบแปดสิบสองล้อแม่น
บ่บ่เอาข่อยบ่บ่เอาข่อยสิมาฮอด
อันนี้มันสิบล้อ
ข่อยสิมาสองรอบสิโอ้ยของข่อยเท่านี้แม่
เจ้าว่าจะมัก
เจ้าคือว่ามาสิบสองรอบเอาหัน
เออ
ก็มักอยู่เพิ่นว่ามันเฮ็ด
พุ่นสิบสองล้ออยู่พุ่นพุ่น
มันแพงมันมันมันขึ้นหน้าโพด
ยังขึ้นหนา
เพิ่นราคามันแพง
สิบสองรอบ
สิบสองล้อว่าเท่าใดก็ว่านั่น
ครับ มันก็เพิ่มไปอีกเจ็ดหมื่นน่ะ
เจ็ดหมื่น
นั่น
เจ็ดหมื่นระดับเสียดาวที่พี่ยานนั่นเจ็ดหมื่น่
บ เจ้าสิบ่เอาหยังคันนี้พุ่นเจ้าพุ่นดีกว่าเจ้า
ไปบ่มักสิบสองล้อไปมักสิบล้อเท่านี้ว่า
โอ้ย
ไปกับขี้ข่อยจะขาดเฮ็ดไหม
โอ้โห เออ
เออ
เอา วางสันบาน
เอาสิบล้อเอาตัวนี้เลยเฮ็ดกระบะได้เลย
บาดนี้มานำกันสองคน บ่ลงโตกันแล้วพี่น้องแม่เอฟ
เฮ็ดจนงาม
ซี วันนี้ป้าเคยพาไปเบิ่งสิบสองล้อเจ้าว่าเจ้ามักมันเป็นจังได
นี่นี่มักอยู่สิบสองล้อแต่ว่ามันราคามัน จังหวะมันก็เพิ่มนะ
มันบ่เป็นกับแกเพิ่นลดให้อยู่ดอก
ระดับเสียดาวบ่ต้องย่านเสียดาวบอกว่าท่านพ่อมักแล้วดาวจับให้
แม่นบ่ อืม
อันนี้เป็นสิบสองล้อครับแต่ว่าเขาจะเอาตัวนี้ออกแล้วก็ใส่ใส่แผ่นโบกี้เป็นแหนบ
เป็นแนบให้เท่าเดียว
ครับนั่นแหละเผาเดียว ครับนั่นแหละก็คันเผาเดียวก็เอาเผาตัวนี้เลยมันจังบ่ต้องอันอันนับรอบใหม่ครับ
แล้วของผมมันคือจังไปเอาในป่าผุนมาใส่ให้
บอกเจ้าว่าเจ้าจะเอาสองเผาดิ
บ่
โอ
เจ้าชายยังส้องเผ่า
เออนั่นแหละ
แต่ว่าเจ้าชายเผ่าเดียวเนาะ
เย่
คันเอาเผาเดียวก็เอาเผาของมันเลยแต่เปลี่ยน
อืม
กูจักเม็ด
เป็นแหนบก็ได้
อ
นี่จักเม็ดนี่คือยาว
ครับนั่นแหละ
ืม
ครับเต็ม
เออ
อันนี้เขามันมันมันมีอีกรอหนึ่งเนาะ
บ่นี่มันจักเม็ดมันคือยาวแท้
ก็ทั้งหมดนี่สิบเอ็ดเมตรกว่าสิบเอ็ดเมตรห้าสิบจากหัวจน
คอยเลือกคอยค่อยบ้านคอยไปไหนดอก
แต่ว่าคันคันเฮ็ดเลี้ยวเขาได้คือสิบล้อเขาเขาสิเลื่อนอ่าเลื่อนล้อมา
ซับนี่พอดีนี่นี่ซับนี่
อันอยู่ที่ห้าเมตรห้าสิบเลี้ยวได้คือสิบล้อทุกอย่างเลย
อืมเอาตกลงเอาจะมาคันนี้บ่
มาคันนี้ก็สร้างคันนี้ครับนั่นแหละ
เออ
ให้เลือกเอา
ราคาราคาคันนี้เท่าไหร่
ราคาคันนี้
พร้อมกับว่าพร้อม
พร้อมบ้าพร้อมทะเบียนสองคันหน้าคือล้านห้าแสนห้า
พร้อมกระบะ ล้านห้าแสนห้า
มันจะลดหายอยู่ดอกหาแสนสามมัน หมู่พวกกันมาเอาแต่ของขั้นเนาะ
เอาแล้วโทนี่ก็ได้
อันนั้นก็เหลือล้านสามขั้นน้องตะลื่นอ่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยลงดีๆก่อนข่อยตกเข้าหันเนี่ย
มันสูงเด้มันสูงเด้อเออ
เหยียบเหยียบได้มันมีสามคันด้วยครับนั่นแหละ
ผมเคยลงแต่
เสร็จแล้วอันนี้เคยขึ้นรถ
เคยขึ้นแต่คัน
หกล้อ
เออ
อันคันเดียวสองคันเนาะอันนี้ลงมาแล้วตะลืดลงมาเลยว่ะโ
เออ
<laughs>
อ้ย
ครับไอ้ใครด่าอยู่ไม่ใจก็ไม่ได้ตัด
บ่เคยขี่รถงามเนาะ
แต่ว่าเฮ็ดออกมาแล้วออกแบบออกมาแล้วมันจะเป็นแค่ขั้นนั้นบ่ครับที่
ก็หน้าตาเป็นจังสั้นแต่ของเขามีกระบะ
คือกัน
ครับตัวนั้นเป็นหัวลาก
อืม แม่นมาลากเออ
นั่นแหละ
ห่างๆ
อะโตหน้าศาลพระภูมิก็เป็นอันรถเทรลเลอร์
รถทะเลรถลากมา
ครับนั่นแหละ
ใส่
ลาก
รถรถของเราสิเป็นคล้ายๆรถเข็นอันเข็นผลไม้ไป
ผลไม้
เวียดนามนั่นแหละครับอันเดียวกัน
อืม อันนี้อันนี้มันยังขั้นชักขั้นยังคือคักเท่านี้
คือ หน้าตาอันนี้คือเอิ้นว่าบูสเตอร์ ครับ
อื
บูสเตอร์
มไว้แต่
บังคับเลี้ยว
บังคับเลี้ยวคันนี้ยกตัวนี้มันยกขึ้นได้บ่แม่นติ
แมน
บ่ได้ดอก
บ่บ่บ่ได้
เนี่ย
มันต้องมีถุงลม
บ่
นั่นแหละ
เขาอยากยกได้ก็ต้องติดตั้งถุงลม
ครับ
โอ
แต่ใจก็หูแต่ว่าปานคนขายเถอะ
้
เพิ่นจะเป็นสร้างนี่ตะกี้
เออ
นี่
เพิ่นอยู่กับอันอันอันเท่าพญายนั่นดิลูกพี่เจ้าตาตาหยังนะ
จะรุ่น
ตาจรุ่นดิ
อ๋อ เท่านี้โอ้เท่านี้เคยมาอยู่นี่
โอ้ยเพิ่นอยู่ตะกี้เพิ่นอยู่ตอนเสียอุดอันอันซื้อเขาอยู่นี่เพิ่นก็อยู่ข้างเสียอุดน่ะ
นี่นะตะกี้เมียน้อยเมียเพิ่นเอาเมียน้อยไปใส่นี่ฮะไอ้
ไปทั่วที่ไหนเถอะ
ไอ้เพิ่นเอาเมียน้อยไปใส่นี่
เพิ่นก็เสียสุกไว้เท่านี้ล่ะ
โอ้
ไปทั่วที่
โอ้ยตอนตะกี้นี่หูคนหมดเลยตัวนี้แม่ แต่มันภาษาบ้านเฮาว่าป้าขี่ลูกข่อยเด้อนี่ฮะ
อันอันอันฮู้จักกันตั้งแต่ผมบ่ทันงอกเนาะ
โอ้นี่นะ
ผมทันปง
เจ้าคือรวยแต่เท่านี้คือทุกข์แต่นี่
ทุกยังไดเนาะเพิ่นมีสร้างผมบ่มีสร้างดิ
โอ้
สร้างสร้างยังแต่รถมาหลายคือเจ้า
เออรถบ่หลายคือเจ้าเนาะ
เจ้าเนาะ
เออบ้านเจ้ารถหลายเต็มอยู่
เอาสรุปแต่แต่เท่าเท่าดองเจ้าสนใจบ่เจ้าเอาบ่บ่มึง
เอาเอาคันไหนก็ได้เดี๋ยวเฮ็ดให้
เจ้าสิเอาคันนี้หรือสิเอาคันพุ่นแต่คันพุ่นข่อยบ่ให้เอาอีหลี
มักทั้งสองนั่นแหละ
ฮะ
มักทั้งสองแหละแต่ว่าใจข่อยมักสิบล้อบ่มักสิบสองล้อ
โอ้ย มักอยู่มันคนละอย่างข่อยมักตัวพุ่นแม่
เจ้าเจ้ามักก็คันจะเอาจังสันผมเอาจังสันมาให้อีกมี
มีติ
มี
อื
สั่งได้สั่งได้
ม
โอเคมันใจดีอยู่ดอก
คันว่าจำแล้วผมไปเอามาจนได้ล่ะพ่อย่า
แม่นบ่
ไปเลือกเอานำผม
นั่นล่ะ
อืม
สามร้อยแปด
เอา
อ่าตัวนี้สามแปดอันนั้นอันสี่ร้อยสิบสี่
สี่ร้อยสิบ
ขอให้ฝันเป็นจริงขอให้ฝันเป็นจริงเด้อ
อืม
เป็นตัวเนาะ
เป็นนะเป็น
นั่นล่ะ
อืม
แม่นบ่
จำมือนี้ก็เป็นจริงมือนี้แล้ว
แต่แต่ แต่ผมนะ
แต่ว่าถ้าดองมัดมัดจำมันก็บ่แพงเพราะว่าแค่
ไม่ก็นี่
แม่น
แสนหนึ่ง
เลือดไม่กินแต่
แม่นบ่แพงดอกเสียหนึงแต่ว่าอีก
นะครับ
ปีเก่า
เดี๋ยวล้านสี่ไปเอาใส่ละ
กับคอสิโต
อยากได้แม่ เอฟ ซี เอ้ยเฮ็ดจะได้ดอกเบิ่งแล้วก็ น้ำลายไหลเนาะคือว่าแหละครับหายก็เห็นลาบก้อยอยู่ในจานเด้
แมนนั่นล่ะเห็นบ่ว่าโต
ลาบก้อยในจานน้ำลายมันไหลปลาเดียวนี่น้ำลายไหลโอ้ย
เพื่อสิฮู้กันดีเนาะ
ครับ
ลำด้วยย้อนกันนั่น
ครับชอบนะครับแม่ เอฟ ซี อยากให้พี่ทองได้ขึ้นอย่างนี้นะโอ้เวลาไปแห่งานเหมือนจะ แบบไปแบบมั่นใจเนาะแต่เรื่องเนาะ
อืมใหญ่แห้งใหญ่
คือหกล้อคอยได้หกล้อคอยขับไปเขาโค้งแต่ละที อยู่สีหน้ามันมันเสียวอันนี้ตัวใหญ่
โอ้มันคือคือกันเถอะตัวรองเจ้ายืนมึงยืนบนตะกลางมึงเจ้ายืนมึง ฮะสี่มึงรถเจ้าคันไหน โอ้ย ตัวดองจะได้กากันมึงเลย
เจ้าสิบสองล้อเจ้าคันนี้ละ
ไปกับกองเย็นบ่ได้
เขาจะเขาเขาได้ตีซะเลย
โอ้ ก็ตัวดองก็ตัวดองนี่แต่มันคือกันเด้อ
น่ะคือเนาะคู่เฟดเนาะคู่เฟด
เออ พอต้องคำนั่นกับน้ำแม่แป้งโอ้วันนุ่นแม่แป้งนี่ตัวต้องคำนี่แม่แป้งนั่นพอต้องคำโอ้แต่มันหนาคือกันจำรถกันได้บ่ดอก
จำได้บ่รู้บ่อย่าเฮ็ดสีกันเด้อคันเราน่ะ มันสิลงกันมันสิลงกัน
เอาไปติดต่อสอบถามมันว่าเฮาสิมีคนสนใจจังไดครับติดต่อได้จังได
สร้างกันว่าสมมติว่า
ครับ ครับ
คันสนใจนี่สิติดต่อได้ทางไหน
ติดต่อนัมเบอร์โทรตัวครับครับเบอร์โทรน้ำป่ายแมน
เบอร์โทร มันป่ายเลยมันบ่
ร้านร้านซื้อจังไดนี่ครับ
ครับ อูธีรพงษ์การช่างครับ
คือ ธีรพงศ์การช่างนะครับผม
ธีรพงษ์การช่าง
เบอร์กับเบอร์โทรก็ศูนย์เก้าเจ็ด
เบอร์โทรนั่นเลยมันบ่
เบอร์มืออูมือผม
สามห้าหนึ่งสี่เจ็ดสี่แปดครับ
โอ
อูมือผม
อืม
้เยี่ยมเลยครับก็ฝาก
อันนี้อู้ข่อยได้แต่เลิก
แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับท่านใดที่สนใจไม่ว่าจะเป็นรถดำรถลากนะฮะ
ครับ
ที่อยากได้
ใช่
ครับ
ก็ติดต่อได้เลยนะครับที่อู่ธีรพงศ์การช่างนะครับผมแวะมาทักทายสอบถามได้
ถ้าจะ แวะ มา มามาที่อู่ก็ได้ครับเส้น
ครับผมมาดูก่อนนะมาดู
เส้นบุรีรัมย์สารคามบุรีรัมย์ร้อยเอ็ดนี่แหละครับ
ครับผมโอ้มาติดต่อได้นะครับสอบถามราคาดูก่อน
ผมว่าคน รู้เรื่องรถเนี่ยคนนี้นะมากกว่านั้น
คนนั้นเก่งเก่งเก่ง
เฮ้ยคนนี้ก็เป็นช่างครับ
โอ้
เก่ง
ก็อู้ผมเนาะ
จริง อู้ผม อู้ผมเนี่ยจะได้บอกว่าอยากอายเตะเมียน้อยอยู่นี่เตะ
คอยซ่อมรถให้เล่าก่อนเนาะ
ฮะ
คอยซ่อมรถให้เล่าก่อนเนาะ
สมรสให้เราก่อนเพราะว่าแต่เมียน้อยเจ้าอยู่นี่
เออ บ่หู บ่ให้แต่ใจไพ่เข้าใจคอยผิดหลาย
โอ้ยบายละบายอยู่ป่ะนี่เอารถรถดำมาเปลี่ยนเลย
โอ้สาวสิบล้อ
เอาสิบล้อ
ให้เด็กชายเริ่มขี่
เออเจ้านั่นเจ้าเอานั่นน่ะคันดังๆนั่นน่ะ
เฮ้ย
นั่นคันดังๆนั่น
บ่บ่วะ
สีฟ้านั่น
เออสีฟ้าเห็นบ่พุ่น
บ่ ใช่เริ่มติดออกเท่านั้นละ
โอ้ยใช่เลยสิเต้นออกเลยเนาะ
แม่นจะไปเต้นออกจะได้
บ่ มันไงขึ้นมางานอีก
ขนาดเขาเอาไปเข็นขี่ยาง
นั่นนะ
อืม
อยู่ศรีนรงค์ครับตัวของมันมาเศร้านี่แหละ
เด็กเล็กที่เลย
ทะเบียนออกแล้วที่
แปด
พอแล้ว
เป็นเอาทะเบียนมาให้
อ่านะครับแม่ เอฟ ซี ก็ได้มาดูแล้ว ก็ได้เป็นแค่ความฝันเนาะฝันอยากได้นะครับผมอยากให้พี่ทอง ได้ขี่รถสวยๆงามๆกับเขาบ้างแต่ไม่รู้ว่าบุญวาสนาจะถึงหรือเปล่าก็วันนี้ก็เป็นวัน วันแห่ง ความโชคดีนะสำหรับใครบางคนที่มีโชคมีวาสนาวันความรวยวัน นะครับถ้าก็ฝากไว้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เด้อถ้าใครถูกก็อย่าลืมว่า ให้พี่ทองด้วยนะครับผมฝากไว้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ความฝันผมคงจะเป็นจริงถ้า พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มีโชคนะครับโชคใหญ่อย่างที่เคยบอกเคยกล่าวไว้นะครับผม ผมก็อยากได้อยู่ พูดว่าอยากได้ไม่อยากได้เพราะว่ารถผมมันเป็นหกล้อพี่ทองใหญ่มากทุกวันนี้เวลาวิ่งเข้าโค้งเข้าอะไรแต่ละที รถมันเอียงมันเสียวนะครับเสียว ถามว่าทำไมก็ยังใช้อยู่เพราะว่า คะแนนของของผมมันมันไม่ถึงนะคะแนนไม่ถึงคะแนนที่มีก็ไป เอาน้องดาวเรืองมาแล้วยังติดหนี้น้องดาวเรืองอยู่แต่ที่มาดูนี่ก็มากับพ่อเรือนพ่อเรือนบอกว่าอยากได้ผมก็มาเป็นเพื่อน เห็นแล้วก็อยากได้นะครับอยากได้สวย
มาคันนี้
สุดยอดมากๆเลย
อันนี้พด
ฮะต้องถามพ่อจิก
ขอมาคันนี้
เจ้านะคอยก็มักคันนี้คือกันนี่
ขอมาคันนี้สิบล้อ
ผมก็ชอบนะมัน
มันสูงดีนะมาดอำนาจอำนาจมันให้นะ
อืม
จะเชื่อบ่
มันเป็นสิบล้อแต่ผมไม่ชอบสิบสองล้อนะผมว่าเพราะว่าการขนช้างไม่ต้องจำเป็นต้องใช้สิบสองล้อแค่สิบล้อก็ดูหราแล้ว
ครับ สุดยอดแล้วขนาดนี้
โอ้ยดูครับดู สวยนะครับเห็นแล้วไม่รู้จะพูดไม่ออก
ฝากระจกเรียบร้อยตัวนี้ก็จะเป็นเลดหมดเลยอันนี้ก็เป็นเลดหมด
แต่ไม่รู้ว่าบุญวาสนาพี่ทองจะได้ ขึ้นหรือเปล่านี้นะครับผมก็ ฝากไว้กับดวงครับฝากไว้กับโชคชะตานะครับผมถ้าโชคชะตาฟ้าดินเข้าข้างพี่ทองคงได้ขี่นะแม่ เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี เรามาดูเราดูภายนอกแล้วเราขึ้นมาดูภายในดูบ้างนะครับผม โอ้ดูกว้างขวาง ใหญ่โตโอ้ถ้าได้ไปกระปอมน้อยกับพี่เนนไปแห่งานด้วย ติดแอร์ลงไปนะครับนอนสบายเลยนะครับแม่ เอฟ ซี โอ้ไม่รู้ว่าบุญวาสนาผม จะถึงหรือเปล่านะครับผม ได้แค่ลุ้นได้แค่ ลุ้นแล้วก็หวังนะหวังหวังสักวันหนึ่งจะเป็นวันของเราดูโอ้โหสุดยอด สุดยอดจริงๆครับผมสวยเห็นแล้วชอบ อยากได้เลยครับแต่รอไปก่อนนะครับผมพี่ทองรอไปก่อนเด้อ สักวันหนึ่งจะเป็นวันของเราเด้อพี่ทองเดี๋ยวเราได้ แน่นอน สักวันหนึ่งนะครับ ล้านสี่ล้านห้าครับไม่ไม่ไกลเกินเอื้อมเนาะแม่ เอฟ ซี ฝากไว้ด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ลุ้นช่วยด้วยนะครับ ดูครับสวยไหมแม่ เอฟ ซี ดูโอ้โห สุดยอดมากจริงๆ ก็ฝากความหวังนี้ไว้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แล้วก็พี่ทองด้วย ขอให้พี่ทองให้โชคให้ลาภเด้อพี่ทองจะได้ขี่รถคันใหม่คันงามนะครับผม สำหรับที่วันนี้ก็ คงจะขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็อย่าลืมอู่ธีรพงศ์นะครับผมทางเข้าพยัคฆ์สารคามวิ่งมาดูได้นะครับผมเลือกได้รถดั้มรถตู้คอนเทนเนอร์มีให้เลือกทุกรูปแบบนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ